ครับวันนี้เรามาดูกันว่า ทุเรียนต้นนี้ ทำไมถึง ใบ ไหม้ แล้วก็ ค่อยๆหลุด ไปทีละใบสองใบ และในที่สุดก็ต้องตาย วันนี้มาต้องมาพิสูจน์ขุด ต้นออกดูเพราะสาเหตุอะไร ที่ต้องยืนต้นตาย ใบจะหล่น ค่อยๆตายไปทีละนิดนะครับ ต้องขุด ดูเพราะสาเหตุอะไร นะครับลองดูครับ ใบไหม้ แล้วก็ ใบเหลือง แล้วก็ค่อยๆหลุด แล้วก็ต้องยืนต้นตายแบบนี้ลองขุดดูครับ ว่ามีปัญหาจากรากหรือว่า ปัญหาจากตัวอะไร มาขุดดูกันครับ ดูว่า เกิดมาจากเชื้อ ดูครับ ปลูกมาแล้ว 6-7 เดือน ใบเหลือง แล้วก็ใบร่วง ค่อยๆยืนต้นตายครับ ลองกดดูว่ามีจากสาเหตุอะไร นี่ครับ นี่ครับ สาเหตุ ที่เกิดมาจาก รากกดครับ แล้วก็ ใบ ก็เหลือง แล้วก็ยืนต้นตายครับดูครับ นี่สาเหตุมาจากรากที่กดอยู่ครับ เดี๋ยวก็ยืนต้นตายในที่สุดครับ